สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับอัญมณีมาฝากนะคะ อัญมณีมีดีอย่างไร รวมอัญมณีทุกชนิดที่นำมาเป็นเครื่องประดับจะช่วยให้ผู้สวมใส่ ดูดีมีสง่าราศี คนไม่สวยก็จะทำให้ดูดีมีสง่าน่ามองเป็นที่สนใจของผู้พบเห็น ทั้งผู้หญิงและผู้ชายซ้ำยังทำให้ผู้สวมใส่มีความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิด กล้าทำ กล้าพูด เพราะอัญมณีทุกชนิดมีพลังจักรวาลอยู่ในตัว บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าพลังจักรวาลคืออะไร พลังจักรวาลคือ พลังธรรมชาติจากแม่เหล็กโลก เพราะกว่าจะมาเป็นอัญมณี เครื่องประดับสวยๆให้เราได้สวมใส่ ต้องใช้เวลานับแสนนับล้านปี มนุษย์เราก็มีพลังในตัวเอง เช่นพลังแห่งจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราควรมีเครื่องประดับอย่างน้อย1ชิ้นเพื่อประดับกายนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังจนจบ โปรดติดตามคลิปต่อไปได้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ